ค่ะสวัสดีค่ะ ครูหลานเช่นเดิมค่ะและ
ครูเฟิร์นค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาสอนอะไรกันดีนะ
ค่ะ เห็นรูปฟันอย่างนี้ครูหลานจะสอนอะไรอ่ะ
โอ้นี่ฟันนะคะ
ค่ะ
ถ้าลูกฟันอย่างนี้เราก็ต้องมาสอนเรื่อง
การแปรงฟันที่ถูกวิธีค่ะ
ค่ะเพราะเด็กๆบางคนอาจจะยังแปรงฟันไม่ถูกวิธีนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเดี๋ยว การแปรงฟันของเราเนี่ยแต่ละครั้งเราจะต้องมีอะไรประกอบบ้างคะครูเฟิร์น
ก็จะมีน้ำค่ะ
น้ำสะอาดนะคะ
มีค่ะ มีแก้วน้ำค่ะ
เพื่อเอาแก้วน้ำไว้ทำอะไรคะ
แก้วน้ำไว้เทน้ำไว้ทำบ้วนปากค่ะ
อ๋อค่ะแล้วต่อไป
แล้วก็แปรงสีฟันสำหรับเด็กค่ะ
ที่ขาดไม่ได้กันเลยก็คือ
ยาสีฟันค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งคือ
ฟันของเราค่ะ
เดี๋ยวครูหลานนะคะครูหลานจะมาสาธิตวิธีการแปรงฟันโดยใช้ฟันปลอมแต่ว่าเด็กๆอาจจะมองไม่เห็นภาพเท่าที่ควรอันนี้เดี๋ยวให้ครูเฟิร์นแปรงให้ดูแต่ก็ขออนุญาตถอดแมสก่อนนะคะ
ค่ะ อ่า ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เอาละค่ะขั้นตอนในการแปรงฟันนะคะครูเฟิร์นเราก็ต้องทำอะไรคะบีบยาสีฟัน
ค่ะบีบยาสีฟันใส่แปรงสีฟันก่อนนะคะ
นะคะ
ปริมาณเท่าเม็ดถั่วเขียวนะคะเด็ก
ค่ะอย่าเยอะนะคะเยอะเพราะว่าอันตราย
ๆค่ะ ใช่ค่ะ
ขั้นตอนแรกก็คือ บางคนอาจจะบ้วนปากก่อนนิดหน่อย
ใช่ค่ะแล้วก็เติมน้ำสะอาดนะคะลงใส่แก้วค่ะอาจจะเปิดจากก๊อกก็ได้นะคะเด็กๆแล้วก็
ค่ะ อมน้ำบ้วนปากค่ะแล้วก็
บ้วนปากอมน้ำแล้วก็บ้วนปากออกมาค่ะ
บางคนก็จะเอา ยาสีฟันจุ่มนิดนึงแล้วค่ะแล้วขั้นตอนการแรกเราก็มา
ใช่ค่ะ
อาปากเลยนะคะ
อาปากค่ะ
เมื่อด้านบนนะคะ
ค่ะ
ฟันด้านบนเราก็จะแปรงลงนะคะแปรงลงนะคะแปรงลงเด็กๆมองเห็นชัดไหมคะดูครูเฟิร์นก็ได้นะคะแปรงลงนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฟันด้านในด้านล่างนะคะเราก็แปรงขึ้นนะคะเพื่อปัดเศษอาหารออกให้หมดนะคะเพราะอาจจะเป็นเศษอาหารที่ค้างคาอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อด้านบนด้านล่างเราปัดขึ้นปัดลงแล้วต่อไปนะคะเป็นฟันกรามด้านบนเราก็ถูนะคะถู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 ทั้งสองข้างนะคะทั้งซ้ายทั้งขวา
ค่ะ ค่ะ
ด้านล่างนะคะด้านล่างแล้วค่ะเอาถูเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวา
ค่ะ
คราวนี้เมื่อถูเสร็จแล้วคราวนี้เราจะมานะคะด้านข้างทั้งสองด้านนะคะด้านข้างทั้งสองด้านเราก็ แย่แปรงเข้าไปนะคะ ข้างๆกระพุ้ง
หูแก้ว
ฟันแก้มของเรานะคะ
ค่ะ
ที่กระทบกันก็นี่แปรงนี่เลยค่ะด้านซ้ายและด้านขวาเหมือนเดิมค่ะ คราวนี้เมื่อเสร็จสิ้นทางนี้แล้วข้างหน้าแล้วข้างหน้าเฟิร์นยิงหน่อยค่ะยิงฟันหน่อยอันนี้เราก็ข้างบนเราก็แปรงลงนะคะแปรงลง
ค่ะ
ข้างล่างเราก็แปรงขึ้นเพื่อ ไล่เศษอาหารนะคะ อันนี้เมื่อเสร็จขั้นตอนนี้เราก็คราวนี้เราก็จะต้องมาแปรงอะไรคะคุณเฟิร์น
แปรง แปรงลิ้นค่ะ
ลิ้นของเรานะแต่อันนี้ของผู้หลานไม่มีลิ้นต้องใช้ลิ้นครูเฟิร์นแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ อ่า
แปรงลิ้นให้สะอาดนะคะ ไม่ต้องแปรงแรงนะลูกนะค่อยๆแปรงนะคะเมื่อเสร็จสะอาดเรียบร้อยแล้วเราก็มาบ้วนปากนะคะ อ้าว
อ่า
ทำหลายๆครั้งนะคะบ้วนปากหลายๆครั้งเพื่อให้ยาสีฟันนะคะไม่เกาะติดกับฟันหรือเหงือกแก้มของเรานะคะและลิ้นด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงคะเด็กๆพอจะเข้าใจกันหรือยัง ไหนบอกครูที่เข้าใจหรือยัง
อ่า เริ่ม
นะคะ
เริ่มปฏิบัติตามแล้วค่ะครูหลาน
ค่ะตอนนี้ก็เป็นประโยชน์กับเด็กๆนะคะในการแปรงฟันอย่างถูกวิธีนะคะคือการแปรงขึ้นแปรงลงหรือว่าด้านในเราจะแปรงอย่างไรนะคะคลิปนี้ครูเฟิร์น
ค่ะ
และครูหลานก็คิดว่าคงจะมีประโยชน์กับเด็กๆมากนะคะและเดี๋ยวเรามาคอยติดตามกันนะคะครูเฟิร์นว่าคลิปหน้าเราจะสอนเด็กๆเรื่องอะไรกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ